อนุญาตอะ
เจ้าของช่องอยู่ตรงกลางดีวะ
เริ่มยังวะ เริ่มยังโอ้สวัสดีค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปดีกว่า
ไอ้ คือ วันนี้เราจะมาเล่นชิมโปกัน
จะผ่านด่านหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาเล่นคอมดีกว่า
คือคือคือเราต้องการความท้าทายมากๆตอนนี้
แต่กูไม่ต้องการ
และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องเปลี่ยน ชิปโปแค่นี้ไม่พอหรอกทุกคนเราต้อง
ใส่บิกไปด้วย
ซิบิกด้วยใช่แล้ว
มึงเอาจริงดิ
ไม่จ้างเรา
เอาจริง
เอาเจ๊ใส่บิกเลย
เป็นเป็นคนดีพูดจริงทำจริงครับ
เฮ้ยพี่เหมือนมีคนอยากไปเกอร์เลย
ทุกคนใส่แค่
คือใส่พิงโบก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้
ใส่แค่บิกเลย ใส่แค่บิกไม่ต้องใส่ได้แล้ว
เอา เอาให้ให้กูใส่บล็อกแพ็คบ้าง
เออก็ได้บล็อกแพ็คก็ได้อะ บล็อกแพ็คเท่าไหร่อะ
เออ
อืม
เปิดดูดิ
หนึ่งพันห้าร้อยโอเคตังค์ไม่พอ กูจน
ยืซื้อได้หมดเลย
กูจน
กูจำไม่ไหวแล้วโอ้ชิปโปใส่บริกโอ้กูตายดีกว่าโอ้ยเนาะ
ไปเถอะพี่เอาใส่บิกยัง
ทำไมอะ
เครื่องประดับอะ
ใส่บริกจริงดิ
ใส่แล้วเนี่ย
ใส่ ticket ดิ
โอเคไป
ไหนอะ ใส่ brick เป็น ticket นะ
ticket อะไรอะ ticket อะไรวะ
ก็ ticket ก็เครื่องประดับไง
กูไม่รู้ ไปไปไปเพียวเพียวเพียว
วิ่ง หุบปากดิ ใส่แม่ง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เด็กโคงเด็กโคง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เด็กคงเหมือนเดิม
คางคก
คือเราจะเจอแบบนี้ทุกรอบไม่ได้นะเว้ย
ใช่กูว่างั้น ไปชิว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 
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็แปลงร่างเป็นหมา
คือมันจะมีใครกล้ากดจอมาบ้างวะไม่กุ้งตามสั่งสามตัวเนี่ย
ไอ้ตัวตัวอะไรประโยชน์
ตัวตัวแย่งเคฟชั้นดีเลยเนี่ย
กุ้งโดนกินหลายตัว
โอ้
อีโอ้
ยเหนื่อย
ย
เหนื่อยเวลาสู้แดนสู้เลย เหนื่อยเวลาสู้แดนสู้เลยแม่เลย
ไม่น่าเลยเป็นกุ้งงานนี่
ปุปาก
ไป
กุ้งกุ้งรถเหล็ก
พวกเราต้องผ่านด่านสิบ
โอทีแกน
โอ้ยโอ้ย
เห็นอีกเครื่อง
ตืด ตืดตืดตืดเฮ้ยอะไรอ่ะ ชุดสุขภาพเอ้ยเย้ย
ไม่ของกูละ กูวิ่งมาคนแรกเลย
กุ้งไม่กุ้งไม่ไม่สนใจ
อุ้ย
ที่วิ่งช้าอยู่แล้วแม่งวิ่งช้ากว่าเดิม
กูจะจำวันนี้เอาไว้
วันนี้วันที่กูเอาหัวโขกเครื่องปั่น
แล้ววันหน้า
โอ้ปั่นพลาด ปั่นพลาด stamina เหลือยี่สิบแล้วน่ะ ขโมยมีดคิดตึงๆ
มันมา
มันกำลังมา
ไม่ช่างมันเถอะ
กำลังมา
โอ้แม่แล้วก็เหมือน
แม่งแย่งของคนอื่นอีเลว อีเด็กเหี้ย
แล้วเมื่อกี้คืออะไร
อีเลว
เมื่อกี้แค่ปั่นจิต
เย้ ได้ great job oh my god
กากไง
ทุกคนเราตึงเกินไป
เออโอ้ยเด็กโคงกับแม่ของมัน เด็กโคงกับแม่
มาเที่ยวกับแม่
ไอ้เหี้ยสองตัวจริงๆนะเนี่ยกูไม่ได้พูดเล่น
กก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 ก
เออ
กกกกโอ้โอ้ใครเห็นกู ตึ๊ดตึ๊ด
ทีแกนดิ
โอ้ ใครก็ได้ใครก็ได้โอ้โอ้ยโอ้ยกกกกกก
พลังของบูลลี่
กกโอ้ไม่นะไม่นะ
วิ่งมาหาฉันหรือเปล่า
กก
ใครใครแตก
กกกูจะกรอบแล้ว
จะกรอบแล้ว
กูจะกรอบคนแรกมา
ฉันเกลียดแมคชีนฉันเกลียดโลก กูเกลียดชิปปู
โคตรกรอบเลย
เออ
แล้วดูสิ่งที่ได้รับมา
อ่ะเด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเป็ดวิ่งหนี เด็กเป็ด เด็กเป็ดต้องรีบหรอก
พี่
เอาวิ่งออกมาทันอะกินป๊อปด่วนๆเลย
โอ้ my god สิ่งที่หนูได้คือน้ำมันหนึ่ง
คือแม่ชุดสุขภาพจะออกหาอะไรตอนที่กูเล่นชิปโปวะ
เออประเด็น
ตอนที่กูเล่นไกลๆแม่งไม่เคยออกเลยเวน ถ้ากูเจอ พ่อกับ เอ่อไอ ถ้ากูเจอโรเจอร์กับลาเซลเดสเซลกูจะไม่บ่นอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
นั่นแหละว่างั้น
ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้น ไอ้เชี่ยเด็กโข่งว่ะ อืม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  เด็กโข่งมันขวางทางทางที่เขามันจะไปอ่ะ
หอ
ไอ้เหี้ยเด็กโข่งเห็นกูอีก นี่คือพลังของสตีลลบเก้าเก้า
นั่นแหละ <laughs> คือปัญหา ไม่ถ้าเราเล่นตัวอื่นนะฉันน่ะอาจจะกรอบคนสุดท้ายของทีมก็ได้ นี่มันก็ชิปโปแล้ว
ไม่มึงมันขี้โม้
<laughs> ก็นี่เราเพิ่งเล่นชีโปวันแรกอะเราไม่เคยเล่นชีโปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ากรอบคนแรกเนี่ยมันก็แบบไม่เป็นไร
เออไม่มันมัน skill ทิชชู่
อ๋อเสียงอะไร <laughs> แล้วแก๊กแก๊ก
มึงมัน skill ทิชชู่ ก็คือวิ่งช้ากว่าเดิมเพราะมี brick
<laughs>
อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เพียวจะกรอบแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮียเหลือหนึ่งเลือดแล้ว
เพียวจะกรอบแล้ว โอ้ไม่นะ
ไอ้เพียวมัน skill ทิชชู่
ไม่นะ
กูรอกุ้งตามสั่งกรอบอยู่นะ
ไม่นะกุ้งกุ้งกุ้งตามสั่ง
กูเห็นกุ้งกรอบต่อหน้าต่อตากูเลยมึงดูดิกูเห็นกุ้งกรอบต่อหน้าต่อตากูเลย
เองจะกรอบคนต่อไป
วิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง stamina ก็น้อยใช่ไหม
เองจะกรอบคนต่อไป
วิ่ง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 โอ้ยเหี้ย stamina หมดเลย
เองจะกรอบคนต่อไป
วิ่ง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 
เฮ้ย
ไม่เห็นกูหรอก
โอ้ย
ไม่เห็นกูหรอก ไม่เห็นกูหรอก
โอ้ my god
ไม่ได้ใส่ไดไม่ได้ใส่ไดอารี่ซะด้วย ไม่ได้ใส่ไดอารี่ซะด้วย มึงควรได้รับ brick ไปเลยสองก้อนอะ
โอ้บิ๊กสองก้อน
อีกก้อนเดียวมันน้อยเกินไปสำหรับคนโง่อย่างมึงอะ
เก้า โอ้โอ้ยพี่พี่จะกรอบแล้ว พี่จะกรอบแล้ว ข้างหลังอะ
กูเห็น โอ้
เตรียม
ไม่กูจะกรอบ
เตรียมตัวกรอบ
กูเตรียมกลายเป็นกุ้งกุ้งเต้นเลย
<laughs> คุณเต้น โอ้ไม่นะ
ยังเห็นกูอีก
อ่าอ่าอ่าเอ๊ะ
กูกูกูเลือดเหลือหนึ่งกูยังไม่กรอบกูยังไม่กรอบ
ยังไม่กรอบ
กูยังไม่ได้ทอด
กรอบมาก กกก
กรอบมากแม่
กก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  กก
เสร็จสักทีเถอะ
กกกก
กูจะเกาะตั้งแต่ชั้นแรกแล้วเนี่ย กูจะดืดขนาดไหน
สิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
อ่าขอมอบเลยได้ไหมมันวิ่งไม่ทันอะ
สิบห้า เฮ้ยลองก่อนเผื่อเผื่อ
stamina regen ช้า วิ่งไม่ทันเว้ย ทีแกนโอเด็กเบดก็มาทีแกนก็มา
เจ็ด หก ห้า
กูบอกแล้วกูกรอบก่อน